สวัสดีครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกครับ คลิปนี้จะมาบอก ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล ทำเพียง 5 ขั้นตอนนะครับ ผ่านแอปทางรัฐนะครับ สำหรับผู้สมัครใช้แอปทางรัฐไว้ก่อนแล้ว คือวันลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนี่เขาให้ลงทะเบียน วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ถึง 15 กันยายน 2567 ลงวันไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใคร ดาวน์โหลดติดตั้ง และสมัครใช้แอปทางรัฐเอาไว้ก่อนวันที่ 1 สิงหาคม นี่แหละครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ ทำเพียง 5 ขั้นตอนง่ายมากครับ สำหรับ การดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐคลิปนี้จะไม่บอกนะครับเพราะว่าหลายช่องเขาทำวิธีดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐเอาไว้แล้วแต่จะพูดให้ฟังสั้นๆดังนี้ครับสำหรับใครใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะครับ สำหรับใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็แล้วแต่นะครับเชื่อมต่อเน็ตแล้ว กดหา ปุ่มให้ดาวน์โหลด ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ก็กด ปุ่ม Play Store หรือ Google Play นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์ iOS ก็ กด ปุ่ม App Store ที่อยู่หน้าจอนะครับเสร็จแล้วเขาจะมีให้ที่ให้พิมพ์ค้นหาครับก็พิมพ์ว่า แอปทางรัฐแล้วก็กดค้นหาก็จะเข้าไปเจอตรงที่กดติดตั้งก็กดติดตั้งระบบก็จะดาวน์โหลดติดตั้งจนแล้วเสร็จอันนั้นเขาเรียกว่า ติดตั้งแอปทางรัฐในเครื่อง จากนั้นก็ทำการสมัครใช้แอปทางรัฐตามขั้นตอน นะครับซึ่งวิธีสมัครใช้แอปทางรัฐ เราแนบลิงก์คลิปให้กดดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับวิธีสมัครใช้แอปทางรัฐ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งแล้วจะมีการขั้นตอนการสมัครใช้แอปทางรัฐกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรกดูคลิปที่คอมเมนต์แรกนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราสมัครใช้แอปทางรัฐอย่างนั้นไว้ก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ พอวันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึง 15 กันยายนนี่ท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์วันไหนก็ได้ ทำ5ขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับก็จะได้รับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล ขั้นตอนที่ 1 ครับเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาครับ กดที่หน้าจอเปิดแอปทางรัฐขึ้นมา ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ ที่อยู่หน้าแรกของแอปทางรัฐนะครับ ซึ่งเมื่อกดปุ่ม โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋า เงินดิจิทัล10,000 บาทแล้วก็จะเด้งหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ก็เอามือกดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ขั้นตอนที่ 3 กดอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลครับ ขั้นตอนที่ 4 อ่านรายละเอียดเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ และ ดำเนินการต่อ เมื่ออ่านรายละเอียดแล้วก็กดถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 5 อ่านและยอมรับเงื่อนไขโครงการและดำเนินการต่อไป เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กดยอมรับนะครับ เพียงทำตามนี้ครับระบบก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์ ซึ่งระบบเขาจะ เด้งข้อความขึ้นมาว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วและจะดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการในลำดับถัดไป ก็เป็นอันว่าเสร็จ ซึ่งท่านจะทราบผลการลงทะเบียน วันที่ 22 กันยายน 2567 ครับ จึงเข้ามา ตรวจผลการลงทะเบียนที่แอปทางรัฐอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดก็คือ 5 ขั้นตอน ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลสำหรับผู้สมัครใช้งานแอปทางรัฐก่อน 1 สิงหาคม 2567 ครับ สวัสดีครับ